วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียถือเป็นวัดไทยแห่งแรกในต่างประเทศสร้างขึ้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จากนั้นวัดไทยอีกหลายแห่งเริ่มก่อสร้างขึ้นตามเมืองที่เป็นที่ตั้งของสังเวชนียสถาน วัดไทยลุมพินีประเทศเนปาลขณะนี้กำลังมีการบูรณะอุโบสถและปรับภูมิทัศน์ขยายพื้นที่ของวัดให้กว้างขวางมากขึ้น วัดไทยสารนาถเป็นวัดไทยแห่งเดียวที่ขณะนี้มีเจ้าอาวาสเป็นพระสงฆ์อินเดียด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์แต่ก่อนหน้านี้วัดไทยแห่งนี้เคยมีเจ้าอาวาสเป็นพระไทยแต่หลังจากที่ท่านมรณภาพจึงมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเหมาะสม ส่วนวัดไทยกุสินารารัฐอุตตรประเทศถือเป็นวัดต้นแบบที่ประสบความสำเร็จจากการบุกเบิกของพระราชรัตนรังสีหัวหน้าคณะพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาลผู้ผ่านงานเผยแผ่พุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนานจึงนำธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ปรุงดีแล้วไปเรียบเรียงให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเข้าใจแล้วนำเมล็ดผลจากประเทศไทยกลับคืนสู่แดนพุทธภูมิ
พระสงฆ์ที่มาทำงานที่เนี่ย ต้องมีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิสามารถที่เพียงพอสองเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไปถึง คนในท้องที่ด้วย ไม่ใช่ว่าเราไปพัฒนาที่อื่น ได้เฉพาะประเทศไทยเราแต่ คนในท้องที่เขาไม่ได้ เช่นโครงการที่เกิดขึ้นที่กุสินาเนี่ย การสร้างโรงพยาบาลก็ดีหรือการที่เรารุกเข้าไปที่โรงเรียนก็ดีเนี่ยด้วยการเอาปัญญาในพระพุทธศาสนาไปปลูกให้เด็กๆเมื่อเราแก้ไขหรือไปสอนคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่มีอายุ การในศาสนาในมุมศาสนาที่เขามีอยู่แล้วไม่ได้ เราก็ย้ายตรงนี้ไปปลูกที่เด็ก ทำความเข้าใจให้กับเด็กทั้งหลายว่าบุคคลที่มาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้มาจากชนชาติ ทิเบตก็ดีศรีลังกาก็ดีพม่าก็ดีไทยก็ดีเนี่ยเป็นลูกหลานคือเป็น เมล็ดผลจาก การที่พุทธศาสนาส่งออกจากอินเดียแล้วเข้าไปสู่นั้นแล้วเขาก็นำคืนมา คือดึงเขาทั้งหมดมาเป็นพวก ให้ความให้ให้เกิดความรู้สึกว่าพวกเรามาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้มาแย่งแผ่นดินเขาอยู่
วัดไทยกุสินาราใช้งานพัฒนาโดยเฉพาะด้านการศึกษาและสาธารณสุขเป็นประตูเบิกทางเข้าหาคนท้องถิ่นที่ต่างชาติต่างศาสนา โดยที่พระไทยไม่ได้ต้องการแสวงหาศาสนิกเพิ่ม ดังนั้นจึงได้รับความร่วมมือจากชาวอินเดียในท้องถิ่นเป็นอย่างดี เห็นได้จากงานประจำปี การฉลองขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุในเทศกาลมาฆบูชา จากมกุฏพันธนเจดีย์กุสินารา มายังวัดไทยกุสินารา ได้รับความร่วมมือจากชาวอินเดียท้องถิ่น โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน จากโรงเรียนหลายแห่งในบริเวณนั้น เช่นเดียวกับหญิงชาวอินเดียจากรัฐอุตตรประเทศคนนี้ เธอมีความซาบซึ้งใจกับการร่วมขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุมาก ถึงขั้นกลั้นน้ำตาแห่งความปิติไว้ไม่อยู่ แม้เธอจะเพิ่งเคยเข้าร่วมพิธีของศาสนาพุทธเป็นครั้งแรก แต่ก็เคยศึกษาพุทธศาสนา และตั้งใจที่จะเรียนรู้การฝึกสมาธิตามแนวทางของพุทธศาสนา
I just cannot express. You know, it's beyond expression. I have no words.
No word, only crying. Do you feel like this before?
No, I never felt like this before because I must have come here hundred times. This is the first time when the procession was going, I, I felt ki it's, it's heavenly.
อีกหนึ่งความสำเร็จในงานด้านการพัฒนาของพระธรรมทูตไทย คือการที่การท่องเที่ยวของประเทศอินเดีย เสนอที่ดินให้วัดไทยกุสินารา แปด แห่ง เพื่อให้บริหารและพัฒนาห้องสุขา เป็นจุดแวะพักของพุทธศาสนิกชนทุกชาติ ที่เดินทางมายังดินแดนพุทธภูมิ วัดไทย เก้าหกศูนย์ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของงานด้านการพัฒนาของพระธรรมทูตไทย ตั้งอยู่ชายแดนของอินเดียและเนปาล กลายเป็นสถานที่พักผ่อนของนักจาริกแสวงบุญชาวไทย เพื่อพักรับประทานอาหารและเข้าห้องน้ำ ระหว่างรอการประทับตราหนังสือเดินทางที่ด่านชายแดนของประเทศเนปาล
ในในวัดไทย เก้าหกศูนย์ เนี่ย จะทำเป็นรมณียสถานมากกว่าที่จะทำเป็นวัด คือให้ทุกคนเข้าไปตรงนั้นน่ะเป็นแผ่นดินเล็กๆในความเป็นไทยแลนด์เข้าไปแล้วเนี่ยให้เรามีความอบอุ่นอย่างไรว่า ทุกแผ่นดินที่เราได้มาเนี่ยหรือทุกคุณค่าแห่งน้ำใจที่คนทั้งหลายเข้าไปใช้แล้วให้มันเกิดความอบอุ่นทางใจ ว่าเราอยู่ในแผ่นดินพระเจ้าและก็อยู่ในบริบท ของความเป็นวัฒนธรรมของคนไทย
สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับวัดไทย เก้าหกศูนย์ อีกอย่างหนึ่งคือโรตี อาหารท้องถิ่นของชาวอินเดีย แต่สูตรที่นำมาปรุงสดๆ เป็นสูตรของพระราชรัตนรังสี เป็นโรตีเนื้อเบาที่กรอบนอกนุ่มใน ทอดร้อนๆในน้ำมันถั่วเหลือง ใส่ในกระทงใบสาละ รับประทานกับนมข้นหวาน เป็นของหวานที่ถูกใจผู้มาเยือนทุกคน และยังสามารถซื้อกลับบ้านไปทำเองได้ในราคาชุดละ สามสิบ บาท
คือว่าท่านเจ้าคุณท่านให้ทำที่ละอย่างค่ะเก้าหกศูนย์นี่ให้ทำโรตีค่ะ ถ้าลุมพินีก็ให้ทอดดอกจอกค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วที่นี่ทำโรตีมาตั้งแต่ต้นเลย
จ้ะ
ค่ะ แล้วญาติโยมที่มาที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ ชอบมากไหม
ชอบค่ะ
อืม
เพราะจะทอดให้ทานร้อนๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากประเทศไทยที่เข้ามาสร้างศาสนสถานในประเทศอินเดียแล้ว ยังมีอีกหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธทั้งสายมหายานและเถรวาทเข้ามาสร้างศาสนสถานในประเทศอินเดีย เช่นศรีลังกา พม่า ทิเบต ญี่ปุ่น เวียดนาม และจีน ประเทศที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดคือศรีลังกา เพราะดำเนินการอย่างเป็นระบบทั้งงานด้านการสร้างศาสนสถาน และงานด้านบุคลากร ผ่านสมาคมมหาโพธิ์ ส่วนนโยบายของพระธรรมทูตไทยคือหลังจากสร้างศาสนสถานพัฒนาวัดให้เจริญสูงสุดแล้ว ยังต้องยกระดับงานด้านพุทธศาสนา คือการสร้างกองทัพธรรมที่อินเดีย ติดอาวุธทางปัญญาให้กับพระสงฆ์ทั้งที่จำพรรษาอยู่ในประเทศอินเดีย พระสงฆ์จากประเทศไทย และพระสงฆ์ประเทศเพื่อนบ้านในดินแดนสุวรรณภูมิ โดยใช้พุทธศาสนาเป็นศูนย์กลาง ตวงพรอัศววิไล Voice TV รายงาน